สนับสนุนโดย t o y ยต้าบัสทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองทานชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่16สิงหาคมพุทธศักราช2567แล้วนั้นบัดนี้นางสาวแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นายภูมิธรรมเวชียชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุรยิยะจึงรุงเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงควมนาคมนายนุทินชาวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิชัยชุนหวัชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายประเสริฐจันทระร,รวงทองเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายชูศักดิ์สรินินเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนาย,ยกรัฐมนตรี นางสาวจิรพรสินทุพัยเป็นรัฐมนตรีประจำส่งน,นานายกรัฐมนตรีพลเอกนัทพลนาคพาณิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายจุลพันธ์อมอนวิวัฒเป็นรัฐมตววรรน,มรฐน,นรฐมตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลงรงังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายมาริศสเงียมพงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายสรรวงเทียนทอง เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายวราวุิศิลปะอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นางสาวสุภมาศอิสระพักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนางนารมนพิญโยสินวัตเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอิทธิศริรัตยากรเป็นรัฐมตาารรน,น,รนรฐมตรีช่วยว่าการกร,กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอัคราพมเพาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางมณพรเจริญศรี เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุรพงษ์ปียโชดเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายพิชัยนริพธพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายณภินทร์ศรีสันพางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวซาบิดาไทยเศษเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวเทรัตน er สำเร็จวณิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพันุตระมดเอกทวีสอสองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายพิพัฒนรัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพลนตระมดเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรสักพันจริญวบร,รกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเดชอิฐขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเอกนัทพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่3กันยายนพุทธศักราช2567เป็นปีที่9ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชองคการนางสาวแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรี